สัมผัสแรกของทางธนิน <laughs> ได้ซัดเลยครับ แล้วก็ยังไม่เข้ากรอบ
ปลิ้นไปหน่อยครับโอ้โหพอจังหวะง้างจะซัดครับธนิน
โอ้ยังผมส่งนักเรียนอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ หลักไม่ดีพอครับลูกนี้
ครับสวัสดีครับผมธนิน ปลอดแก้วครับ ก็ตอนนี้เล่นอยู่ สโมสรแกรนด์อันดามัน ระนองยูไนเต็ดครับก็ยืมตัวมาจากพีทีประจวบ FC ครับก็จุดเริ่มต้นของผมก็ เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ ตอนเด็กครับ ก็ ตั้งแต่จำความได้ก็ กีฬาที่เล่นก็น่าจะเป็นฟุตบอลเลยครับ แล้วก็เริ่มจากฟุตบอลตามท้องถิ่นที่บ้านก่อนครับเริ่มขยับขยายไปอำเภอแล้วก็จังหวัดแล้วก็จนมีช่วงนั้นป.6 ม.1 ครับก็มีโรงเรียน ในกรุงเทพวัดสุทธิครับก็มาเปิดคัด ในละแวกภาคใต้ ก็ได้ติดไปรอบแรกแล้วก็ รอบ2ไปคัดที่กรุงเทพ ก็มีรายชื่อได้เรียนอยู่ที่นั่นจนถึงม.2 ม.3 ครับแล้วก็จน ย้ายไปศึกษาที่ ราชบุรีครับแล้วก็ตอนนั้นก็เล่นอยู่กับโรงเรียน เป็นโรงเรียนคริสต์ของสุริยวงศ์เป็นเครือเดียวกับกรุงเทพคริสเตียนครับแล้วก็ช่วงนั้นก็มีโค้ชเจี๊ยบครับสมชายไม้วิไลครับก็เหมือนแบบ ให้เข้าไปร่วมฝึกซ้อมกับช่วงนั้นจะเป็นชุด B ครับราชบุรีมิตรผลชุด B ครับปี 2018 ครับแล้วก็จน เราได้โชว์ผลงานจน มีบ้างบางครั้งโค้ชเรียกขึ้นไปซ้อมกับรุ่นพี่ชุดใหญ่ ของราชบุรีมิตรผลครับวินาทีแรกกับฟุตบอลอาชีพก็เป็นกับราชบุรีมิตรผล FC ทีม B ครับช่วงนั้นเล่น กับพวก พี่ปองสมปองสอเล็บครับ ที่พี่ได้ลง มาช่วยในทีม B ครับนัดแรกจะเป็นการสัมผัสแรกของผมก็เจอกับสระบุรีครับสระบุรีในลีกช่วงนั้นจะเป็น T4 ช่วงนั้นสระบุรีก็เพิ่งขึ้นมาจากพวก TA ครับตูแรกเกิดขึ้นในนัดที่2ของฟุตบอลอาชีพของผมนะครับเกมนั้นเยือน สมุทรสงครามครับ ก็ทำประตูแรกให้กับตัวเอง ในฟุตบอลอาชีพครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับช่วงนั้นเพราะเราไม่เคยได้สัมผัสมาด้วยครับหลังจากนั้นก็พออยู่ที่ราชบุรีเล่นจนจบฤดู กาล T4 ก็เหมือนหมดแล้วก็เหมือนโค้ชก็ได้เรียกขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่บ้างครับจนจบฤดูกาลครับ แล้วก็จบฤดูกาลก็ได้กลับบ้านก็มี ทางรุ่นพี่ทางผู้ใหญ่ที่บ้านเกิดครับที่พัทลุงก็ได้แนะนำให้ชวนไปเล่น ช่วงนั้นปี 2019 เล่นฟุตบอลโค้กคัพรอบคัดเลือกภาคใต้ครับที่สตูลเป็นเจ้าภาพครับได้กลับไปเล่นให้บ้านเกิดครับผลงานก็โอเคเลยครับได้พาบ้านเกิดเข้า รอบชิงครับแต่ว่าได้แค่รองแชมป์ครับได้เป็นดาวซันโวของภาคใต้ครับ4แมตช์ยิงไป8ลูกครับก่อนหน้านั้นก็มีทางผู้ใหญ่ทีมในไทยลีกก็ได้ติดต่อมาครับว่า ช่วงระหว่าง เราแข่งขันฟุตบอลโค้กคัพนะครับ มีผู้ใหญ่ติดต่อมาเหมือนแบบสนใจในเราก็หลังจากแข่งเสร็จ วันหนึ่งก็ได้ทำการขึ้นไปคุยในเรื่องของสัญญาเลยครับสโมสรพีทีประจวบครับต้นสังกัดเลยครับเป็นสัญญา ในวันที่ประจวบ สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลลีกโตโยต้ามาด้วยแล้วอีกวันหนึ่งกลับกลายเป็นว่า ทีมที่สร้างประวัติศาสตร์ กลับกลายเป็นว่ามาเซ็นสัญญาที่นักเตะโนเนมกลายเป็นว่าก็ครับนั่นแหละกระแสสื่อก็เหมือนแบบ ก็เหมือนก็มีบ้างโจมตีแบบว่าทีมแชมป์แบบเสริมตัวอะไรมาแบบเนี้ยคือไม่คือเราไม่ได้มีชื่อมาในวงการฟุตบอลมากเท่าไหร่ครับตอนที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมครับก็ผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนแบบเราเข้าใจครับว่าเราไม่ได้สร้างรายชื่อไม่ได้สร้างชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้แล้ว ด้วยทีมที่เขาเพิ่งจะประสบความสำเร็จมาครับแล้วสนใจในตัวเรา เหมือนจะแบบ ถูกที่แต่ว่ามันเหมือนผิดเวลาไปหน่อยช่วงนั้นล่ะเหมือนว่าเรามาด้วยกระแสข่าวที่ ด้วยแฟนบอลเอยหรือว่า หลายๆสื่อข่าวกำลังตีข่าวว่าประจวบกำลังเป็นทีมที่สร้างประวัติศาสตร์อะไรแบบเนี้ยแล้ว กลับกันอีกวันหนึ่งเขามาเซ็นสัญญาแบบว่าเด็กที่แบบว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายอะไรแบบเนี้ยครับก็รู้สึกแบบว่าน้อยนิดนึงครับแต่ว่านั่นแหละครับทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผลงานครับ เราก็พัฒนาต่อจำได้ครับวินาทีเข้าไปซ้อมกับประจวบก็ วันแรกก็โอเคครับมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งนายกเกียร์เองหรือว่าทางพี่หนุ่มเองครับก็ให้ความต้อนรับอย่างดีแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ในทีมหรือว่า เพื่อนๆในทีมหรือว่าจะเป็นพวกสตาฟเอยอะไรเอยก็ให้ความต้อนรับอย่างดีครับก็อยู่กัน เป็นครอบครัวมากกว่าครับไทยลีกความยากมันเพิ่มมากขึ้น เราไปซ้อมวันแรกเราไปซ้อมอาทิตย์แรกเราติดบอลนักเรียนซะมากกว่าเราไปด้วยเราความเป็นวัยเด็กในความสดในวัยเด็กก็คือเราจะไปเลี้ยงหลบ3หลบ4แต่ด้วยบอลฟุตบอลไทยลีกเขาเน้นการครองบอลการสร้างสรรค์บอลการเคี่ยวมากกว่าครับแต่ดีที่ว่าเจอรุ่นพี่ที่ประจวบคือให้ความแนะนำแบบอย่างดีครับก็เหมือนเขาก็หลังซ้อมเสร็จเขาก็ได้เรียกไปคุยแบบว่า เราต้องแบบว่าเปลี่ยนการเล่นเปลี่ยนทัศนคติแบบว่าเราจะมาเลี้ยง 3-4 มันบอลนักเรียนมันไม่ได้นี่มันไทยลีกอะไรแล้วแบบเนี้ยครับก็รู้สึกดีแบบว่ามันเป็นการแบบว่า พี่สอนน้องมากกว่าครับช่วงนั้นจะเป็น ก่อนผมไปแล้วก็ผมได้โอกาสช่วงนั้นได้โอกาสเล่นฟุตบอล ช่วง pre-season ฟุตบอลลีโอคัพครับก็ได้ลงสำรองครับก็เจอกลาวโตโยต้าแล้วก็พวก BG แล้วก็พวกเมืองทองครับ แล้วก็ก่อนที่จะ ฟุตบอลไทยก็จะเจอวิกฤตพวก โควิด -19 ครับก็ได้พักไปช่วงนั้นประมาณ5 เดือนครับก็ รู้สึกว่ามันก็แบบห่างหายกับเกมไปเยอะเลยครับแมตช์แรกในไทยลีกก็จะเป็นระยองครับเป็นแมตช์ที่แข่งในบ้านนะครับที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับกลายเป็นเด็กที่ไม่มีคนรู้จักแล้วด้วยที่โค้ชด้วยที่พี่วังให้โอกาสผมได้ลงไปสัมผัสเกม แล้วด้วยล้วนด้วยแบบแฟนบอลที่แบบว่า มากมากมากพอสมควรเลยครับในสนามสามอ่าวครับเขาก็แบบว่ามีถามบ้างครับว่า แบบว่าเอาใครลงอะไรแบบนี้ครับก็โอเคครับคือเราไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายครับถามว่าพอใจไหมครับก็ ผมรู้สึกถามว่าพอใจไหมเราพอใจแต่เราต้องขอบคุณโอกาสมากกว่าเพราะว่าเหมือนฟุตบอลโลกฟุตบอลถ้าเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้พี่เราต้องมีโอกาสด้วยถามว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนก็พอใจครับแต่ว่าเป็นแค่ วินาทีสั้นๆที่ได้ลงไปแต่ว่า มันคือฟุตบอลลีกสูงสุดของบ้านเราเลยครับที่เราได้ลงไปสัมผัสก็ภูมิใจครับเลข2ครับก่อนผมต้องย้อนไปก่อนหน้านี้คือที่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมได้อาการบาดเจ็บก็คือแฮมสตริงหลังขาด แล้วก็กลับมาฟื้นได้อาทิตย์หนึ่ง เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดก็เหมือนแบบด้วยสภาพร่างกายที่เรายังไม่พร้อมกับไทยลีกมากนักพักประมาณรู้สึกว่าประมาณ2 เดือนกว่าด้วยสภาพร่างกายที่เรายังไม่พร้อมกับลีกสูงสุดมากก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ทางรุ่นพี่หรือว่าครอบครัวครับเขาส่วนมากก็รุ่นพี่ในภายในทีมก็บอกว่าเราอายุยังน้อยก็เหมือนแบบเราต้องออกไปหาประสบการณ์แบบว่าเราต้องเจอเกมบ่อยๆครับถึงจะแบบพัฒนามากขึ้นอะไรแบบนี้ครับก็โอเคก็ก่อนก็มีหลายๆทีมติดต่อมาครับแต่เหมือนทางผู้ใหญ่ได้คุยกันแล้วได้ให้แบบว่าเห็นถึงความ พร้อมความสนใจถึงทีมของแกรนด์อันดามันครับเลยเลือกมาที่นี่ครับวันแรกที่มาก็รู้สึกโอเคครับรู้สึกว่าก็มันโลกฟุตบอลมันก็แบบนี้ครับเหมือนเราได้มาเจอเพื่อนใหม่ได้พี่ใหม่ได้รู้จักสตาฟรู้จักโค้ชคนใหม่ ก็ได้ทำความรู้จักกับหลายๆคนครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับ
บอกงี้ว่าประจวบเนาะใช้โค้ชคนไทยเนาะแล้วมากับระนองเนี่ยเป็นโค้ชต่างชาติอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อกับแม่เราเนี่ยมองยังไง
ใช่ใช่ใช่ครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเปลี่ยนทัศนคติต้องเปลี่ยนว่าเรามาจากที่สูงคือเราต้องทิ้งความเป็นที่สูงเอาไว้ คือเราต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วอีกอย่างเป็นโค้ชต่างชาติคือหลักๆเลยคือเรื่องภาษาคือถามว่าได้ไหมมันได้แต่มันไม่ได้ 100% อย่างกับที่เราเคยอยู่กับโค้ชคนไทยแต่ก็โอเคครับคือ มีพี่ในทีมที่คอย support มี staff มีหลายๆคนครับที่คอย support ด้วยกันครับผมมองว่าทุกสายการงานทุกอาชีพครับตอนนี้มันกระทบหมดเลยครับแล้วไม่ใช่เฉพาะว่าอาชีพนักฟุตบอลครับผมคิดว่าทุกสายการงานต้องเจอครับแต่ว่าอย่างเดียวครับคือที่ต้องทำคือทำงานครับทำงานให้หนักทำงานให้หนักช่วงที่เราพักช่วงวิกฤตโควิดนะครับคือหลายๆทีมอาจจะพักอาจจะแบบว่าปล่อยกลับบ้านอะไรแบบนี้ครับ แต่เราทีมแกรนด์อันดามันครับคือเรายังซ้อมอยู่ต่อครับเราเชื่อว่า กลับมาเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างแน่นอนครับเป้าหมายก็ตอนนี้ก็แมตช์ต่อแมตช์ครับแล้วก็หลักๆเลยที่อย่างผู้บริหารหรือว่าทางผู้ใหญ่เขาอยากได้รับคือติด1 ใน 6เพื่อไปเพย์ออฟถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆก็โอเคครับผมก็แบบพยายามแบบว่าช่วยทีม support ไปด้วยกันครับเป้าหมายในชีวิตของผมครับก็นั่นแหละครับ ก็น่าจะเป็นนี่แหละเรื่องฟุตบอลนี่แหละก็อยากจะพัฒนาให้มันสูงขึ้นเยอะกว่านี้ครับเรา อายุยังน้อยแล้วก็เราต้องเจออะไรอีกหลายๆอย่างก็อยากแบบว่า อยากเจออะไรพยายามหาความท้าทายใหม่อยู่เรื่อยๆครับเหมือนแบบเราต้องหาประสบการณ์อะไรอีกเรื่อยๆครับก็เป็นความฝันอยู่แล้วครับคือติดทีมชาติมันนักฟุตบอลทุกคนนะครับผมเชื่อว่าเล่นฟุตบอลคือทุกคนต้องอยากติดทีมชาติทุกคนครับ หนึ่งในนั้นก็แบบ ผมก็อยากมีโอกาสครับแต่ว่าฟุตบอลมันกว้างมากครับ ไม่ใช่แค่เราอยากติดคนเดียวครับคือมันมีคู่แข่ง อีกมากมายที่อยากติดเหมือนเราเหมือนกันครับผมเชื่อว่ารุ่นน้องรุ่นหลังๆอ่ะเก่งแล้วก็ทันรุ่นพี่ได้เร็วมากกว่ารุ่นผมนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งสมัยนี้มันมีพวก โรงเรียนสอนฟุตบอลโรงเรียนพวก academy อะไรเยอะมากครับซึ่งต่างกับในยุคพวกผมที่มันไม่ได้มีอะไรแบบว่าแบบนี้เลยครับคือเราต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแต่ว่าผมเชื่อว่าเด็กรุ่นน้องของผมนี่มีอะไร ที่มันสามารถพัฒนาฟุตบอลไทยได้เยอะกว่านี้ครับและผมเชื่อว่าถ้า มีวินัยพอหรือว่าไม่นอกลู่นอกทาง ผมว่านักบอลไทยก็มีดีครับก็ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันครับครับฝากถึง แฟนๆแกรนด์อันดามัน ระนองยูไนเต็ดครับแล้วก็ทีมทาง PT ประจวบ FC ครับก็ฝากถึงผลงานส่วนตัวผมขอให้ติดตามผมแล้วก็ผมจะ ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ของแกรนด์อันดามันก็ ก็ขอให้เข้ามาเชียร์มาชมกันเยอะๆครับแล้วก็ของทางเพจ kummakorn looknang ครับก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ครับขอบคุณครับ